ค่ะลาวสตาร์ วี ไอ พี วันนี้นะคะ เราจะให้ทุกคน วิ่งสามลูดสี่นะคะ ตัววิน ห้า หก เจ็ดนะคะ เราจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ แล้วก็ตัวเจาะสี่เจ็ด หกเจ็ด แล้วก็สามห้านะคะ สามห้าหก หกเจ็ด สี่นะคะ วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นสี่นะคะ ดาวโจนส์เราจะให้ทุกคนวิ่งเก้านะคะ ลูด แปด วิน ศูนย์หนึ่งสองนะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัว เจาะคือแปดสอง หนึ่งสอง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปด วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นแปดนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดบีนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้แก่แอดบีนะคะ